นายกป้องทักษิณไม่ได้พูดปลุกปั่นแค่ห่วงบ้านเมือง นายกมองทักษิณไม่ได้พูดปลุกปั่นแค่ห่วงบ้านเมืองยันอำนาจเบ็ดเสร็จตนเป็นคนเซ็นทุกอย่างลั่นทำงานไม่ท้อยิ้มได้แต่บางทีก็กัดฟัน วันนี้ เก้า มิถุนายน เมื่อเวลา สิบห้า นาฬิกาที่อุทยานแห่งชาติจ้าซ้อนอปานจังหวัดลำปางนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ภาคเอกชนห่วงเรื่องการเมืองอาจจะมีผลกระทบภาพรวมทางเศรษฐกิจว่าเหมือนทุกๆการสัมภาษณ์ที่บอกมาเรื่องการเมืองอยู่ควบคู่กับเศรษฐกิจไทยหรือชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนแต่หน้าที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านเมืองที่อยู่ในฝ่ายบริหารเราก็ต้องบริหารไปและพยายามลดทอนเรื่องความขัดแย้งการใช้คำพูดหรืออะไรที่มันเป็นการท้าทายหรืออะไร ตนเชื่อว่าเราทราบดีอยู่ว่าการเมืองคืออะไรแต่เรื่องเหล่านี้อย่าให้มาบั่นทอนเพราะแต่ละคนมีหน้าที่อะไรก็ทำกันไปแต่เหนือสิ่งอื่นใดถ้าเราเอาชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งเพราะการเมืองถนนทุกเส้นก็วิ่งสู่ความต้องการของพี่น้องประชาชนแต่ใครจะมีวิธีการที่แตกต่างกันไปก็น้อมรับก็ยินดีรับฟัง เมื่อถามว่าในเรื่องความขัดแย้งดูเหมือนนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไปพูดซึ่งนักวิชาการบางคนมองว่าเป็นเรื่องของการปลุกปั่นนายกมองอย่างไรนายกกล่าวว่าอย่างที่ตนเรียนไม่ได้มองเป็นลักษณะของการปลุกปั่นแต่เชื่อว่าแต่ละคนมีหลักความคิดและวิธีคิดแตกต่างกันไปและเชื่อว่านายทักษิณอดีตนายกหรือหลายๆท่านที่ออกมาให้ข่าวในช่วงหลังนี้เชื่อว่าทุกคนเป็นห่วงบ้านเมืองแต่วิธีการพูดวิธีการตักเตือนก็มีหลายๆวิธีที่แตกต่างกันในหน้าที่ของฝ่ายบริหารก็มีหน้าที่รับฟังและอะไรที่เหมาะสมกับบริบทของประเทศหรือสถานการณ์โดยรวมของประเทศก็เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องรับไปพิจารณารับไปปฏิบัติเมื่อถามว่าดูเหมือนจะกระทบชิ่งไปทางพรรคร่วมรัฐบาลด้วยจะกระทบต่อเสถียรภาพต่อพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าอ๋อคนอยู่ด้วยกันก็มีทั้งเห็นด้วยและเห็นต่างตนในฐานะหัวหน้ารัฐบาลก็มีหน้าที่ใช้คำว่าประสานใจก็แล้วกันหากมีเรื่องข้องใจก็มานั่งพูดคุยกันซึ่งตนก็พยายามที่จะต้องมีการพูดคุยกันกับทุกพรรคร่วมรัฐบาลอยู่แล้ว เมื่อถามว่าเรื่องทางการเมืองจะท้าทายกับการทำงานของนายกต่อจนทำให้การทำงานสะดุดลงไปหรือไม่ถึงเวลานี้มั่นใจใช่หรือไม่จะไม่ทำให้สะดุดลงนายเศรษฐากล่าวว่าสองคำถามคือท้าทายกับสะดุดหรือไม่ท้าทายแน่นอนและที่ถามว่าเป็นห่วงไหมก็เป็นห่วงแต่สะดุดไหมผมว่าไม่สะดุดเพราะผมเชื่อว่าแรงบันดาลใจจากพี่น้องประชาชนยังไม่มีความสุขพอขอใช้คำนี้ผมว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ผู้บริหารทุกกระทรวงทบวงกรมทุกคนอยากเห็นความสุขอยู่ในชีวิตของพี่น้องประชาชน ฉะนั้นท้าทายก็ท้าทายแต่ไม่สะดุดครับเมื่อถามว่าความเคลื่อนไหวของนายทักษิณมีการมองสองมุมบางคนมองว่าช่วยดึงมวลชนแต่บางมุมมองว่ากระทบต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยด้วยได้มีการพูดคุยหรือพิจารณาหรือไม่ว่าจะต้องอย่างไรนายเศรษฐากล่าวว่าโดยส่วนตัวของตนในฐานะนายกรัฐมนตรีได้พยายามทำตัวให้เป็นน้ำไม่เต็มแก้วข้อแนะนำต่างๆบางทีสื่อมวลชนก็แนะนำแรงบางคนพูดจาไพเราะแต่เราอย่าไปดูวิธีการนำเสนอมานี้มันรุนแรงเสียดทานก้าวร้าวเรามองถึงเจตนารมณ์ดีกว่าเชื่อว่าทุกท่านไม่ว่าจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือพรรคฝ่ายค้านทุกคนอยากให้ประเทศชาติเดินไปข้างหน้าได้แต่ทุกคนมีวิธีการทำงานที่จะไปถึงจุดมุ่งหมายแตกต่างกันไปตนก็พยายามมองให้เป็นบวกดีกว่าอย่างที่บอกว่าท้าทายไหมก็ท้าทายเมื่อถามว่าก่อนที่สภาจะเปิดตรงนี้จะมีการเชิญแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลมาพูดคุยกันหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่ามีการคุยมาตลอดและจะคุยต่อไปและในวันจันทร์นี้จะมีการประชุมคณะกรรมการที่ดูแลด้านเศรษฐกิจก็จะมีโอกาสได้เจอหลายท่านในพรรคร่วมรัฐบาลเมื่อถามว่าบางฝ่ายในพรรคร่วมรัฐบาลแคลงใจอาจไม่อยากให้เกิดการขุ่นใจเพราะนายทักษิณได้พูดทำนองถึงคนในบ้านป่าทำให้เกิดความวุ่นวายนายกกล่าวว่าเรื่องที่มีการพูดคุยหรือสนทนากันโดยเฉพาะเรื่องที่พูดไปแล้วถ้ามีทางออกทุกฝ่ายมากกว่าและทางออกทุกฝ่ายคือปัญหาของพี่น้องประชาชนตนขอเน้นย้ำตรงนั้นดีกว่าเมื่อถามว่ารู้สึกอย่างไรทำงานมาตลอดระยะเวลาเก้าเดือนแต่การเมืองมากระทบทำให้เกิดความบั่นทอนหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าไม่ครับเวลาเดินเข้าสู่ถนนการเมืองเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เราไม่อยากใช้คำว่าคาดหวังแต่เมื่อเกิดขึ้นมาเราก็ต้องพร้อมที่จะรับมือตรงนี้เมื่อถามว่าการเคลื่อนไหวในลักษณะอำนาจเชิงซ้อนระหว่างนายทักษิณกับนายกรัฐมนตรีมีผลต่อสายตานักลงทุนต่างชาติหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าตนไม่พูดว่าอำนาจเชิงซ้อนมีหรือไม่มีก็แล้วกันอันนี้ก็แล้วแต่จะไปคิดกันเองแต่อำนาจเบ็ดเสร็จอยู่ที่ตนและตนเป็นคนเซ็นทุกอย่างที่ลงนามผิดหรือถูกตนเป็นคนรับทำแต่แน่นอนตนบอกมาโดยตลอดเจออดีตนายกท่านไหนก็จะเข้าไปหาถ้ามีอะไรที่จะแนะนำก็น้อมรับไม่ใช่อดีตนายกอย่างเดียวอดีตนักการเมืองเพื่อนนักธุรกิจหรือประชาชนที่ตนได้ลงพื้นที่มาตลอดสามวันตนก็มารับฟังตลอดเพราะฉะนั้นตรงนี้เชื่อว่าอย่าใช้คำว่าอำนาจซ้อนจะดีกว่าเราใช้คำว่ารัฐบาลนี้รับฟังความคิดเห็นจากทุกๆฝ่ายดีกว่าเมื่อถามว่าต่างชาติมีการตั้งคำถามในแง่นี้หรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าก็มีครับยอมรับว่ามีซึ่งก็เป็นธรรมดาแต่บทพิสูจน์ในการที่ตนเข้ามาประมาณ เก้าถึงสิบ เดือนนี้มันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วการทำงานมีอิสรภาพส่วนหนึ่งและการที่เรารับฟังความคิดเห็นของทุกภาคส่วนมันไม่ใช่แค่อดีตนายกหรือพรรคของเราหรือพรรคร่วมหรือพรรคฝ่ายค้านหรือสื่อมวลชนหรือพรรคพวกที่ไม่เห็นด้วยก็ตามทีตนเชื่อว่าเราเอาทุกประเด็นเข้ามาวิเคราะห์กันอะไรที่เป็นประโยชน์อะไรที่เห็นว่าเป็นคำติชมหรือเป็นคำเสนอแนะที่เหมาะสม ตนก็พร้อมที่จะปฏิบัติเมื่อถามว่าการเมืองเป็นแค่วิกฤตหนึ่งในขณะที่นายกรัฐมนตรีเคยเจอวิกฤตมามากกว่านี้ใช่หรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าสมัยก่อนวิกฤตก็เป็นแค่วิกฤตของบริษัทเอกชนถ้ามีอะไรเกิดขึ้นในเชิงลบก็กระทบกับคนหมู่น้อยใช่หรือไม่แต่ถ้าการเมืองในฐานะอยู่ในตำแหน่งผู้บริหารสูงสุดของประเทศเป็นหน้าที่ที่นายกรัฐมนตรีจะต้องรับผิดชอบตอบพี่น้องประชาชน หกสิบถึงเจ็ดสิบ กว่าล้านคนถามว่ามันใหญ่กว่าและพร้อมหรือไม่ที่จะเผชิญกับปัญหาเหล่านี้เพื่อที่จะหาทางแก้ไขหาทางออกให้พี่น้องประชาชนตนคิดว่าพร้อมครับหากดูได้จากวิธีการทำงานของตนไม่ได้ย่อท้อเจอปัญหาตนก็ยังทำงานต่อไปพรุ่งนี้เช้าก็ตื่นเจ็ดโมงเช้าไปทำงานเหมือนเดิมเมื่อถามว่าเห็นนายกยังยิ้มได้อยู่นายเศรษฐายิ้มพร้อมกับกล่าวว่าครับยังยิ้มได้อยู่ครับแต่บางทีก็กัดฟันเหมือนกัน